ปกติเนี่ยค่ะจะขายส่งลูกชิ้น แล้วแฟนก็มาบอกว่า เนี่ยเธอฉันจะปิดร้านแล้วฉันจะไปอยู่บ้าน เพราะว่านั่งทั้งวันตั้งแต่เช้า
อืม
จนถึงตอนเย็นจนถึงปิดร้านนะคะได้ขายลูกชิ้นแค่ถุงเดียว
โอ้
ค่ะทีนี้ก็เกิดไอเดียว่า ฉันจะทำยังไงเพื่อที่ว่า ให้ครอบครัวเราอยู่ได้แต่โดยปกติคือเราขายประกันอยู่แล้วเราออกหาลูกค้าแล้วทีนี้ทางบริษัทเขาก็มีแบบออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้เราไม่มายแต่เราอยากให้คนในครอบครัวของเราธุรกิจหน้าร้านเราค่ะไปต่อได้อาจารย์
โอ้
ทุกอาจารย์สอนไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ทุกอาจารย์จะมีทริค
อืม
คนอาจารย์ละทริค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 เนี่ยค่ะ พอจบวันนี้ค่ะยอมรับเลยว่า ได้เยอะมาก ค่ะได้เยอะมากแล้วสามารถนำไปปรับใช้กับอาชีพหลักของเราคือขายประกัน
อืม
ได้ด้วย
ครับ
แล้วทีนี้ คือเหมือนที่อาจารย์บอกวันแรกที่เรามาค่ะว่า คนเราไม่ควรมีรายได้เข้าทางเดียว
อืม
ถ้าพูดเป็นภาษาไทยใหญ่ก็คนเราเนี่ยค่ะรายได้เนี่ยมันเปรียบเหมือนก๋วยตาห่าง
อืม
คือมันเข้าทางปากรูเดียว มองภาพออกใช่ไหมคะแล้วทีนี้รูออกมานะคะตามมานะคะมีรอบ ค่าน้ำค่าไฟบางคนอาจจะมีค่าเช่าบ้านค่าน้ำมันนั่นนี่โน่นจิปาถะใช่ไหมคะแล้วพอเรามีเนี่ยค่ะคอร์สออนไลน์เนี่ย เกิดขึ้น ตั้งแต่เรียนมาค่ะ วันแรกช่วงเช้านะคะทฤษฎีพยายามจด ให้ได้มากที่สุด แล้ว มาลองปรับใช้เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือเคยขายใน Shopee เหมือนกันแต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเราไม่ได้มานั่งเรียนแบบนี้ค่ะ face to face face to face เราสามารถถามอาจารย์ได้เราติดตรงไหนเรียนกับอาจารย์เรารู้ปุ๊บว่าเราต้องทำหน้าร้านเรายังไงดึงดูดคนยังไงตั้งราคาขายยังไง จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ คอร์สนี้ก็ต้องขอบคุณทาง ICT นะคะที่มี หลักสูตรดีๆแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นแล้วก็ต้องขอบคุณกับทางอาจารย์ที่มาถ่ายทอดความรู้ให้แบบไม่กักอะค่ะตอนแรกอะหนูไปเรียนคอร์สการสร้างตัวตนบน
ครับ
ออนไลน์หนูหมดไป 3,900 เสร็จแล้วเขาบอกว่าพอจบคอร์สปุ๊บ2 วันเขาก็บอกว่าครูขายคอร์ส TikTok ต่อนะ
อืม
คอร์สเต็มราคา 7,200 แต่สำหรับผู้เรียนในห้องเรียนเนี้ยในคลาสเนี้ย ลดเหลือ 3,900 หนูก็ลง พอลงปุ๊บถามว่าประสบความสำเร็จไหมยังวันนี้มาได้จากอาจารย์เปรมอีก 50% คือเราไปนั่งเรียนแบบนั้นค่ะเสียเวลาไปเนาะเสียค่าที่พัก เสียตังค์เรียน แล้วอาจารย์เขาก็ดูเราไม่ทั่วถึงสำหรับใครที่ยังมี ผู้ติดตามน้อยอยู่ พยายามเข้าไปดูไลฟ์สดของแต่ละคนแต่ละ เราก็จะได้เพื่อนจากตรงนั้นมา ถ้าเขามากดติดตามเราเราก็ไปกดติดตามเขากลับคืน นะคะ อันนี้ที่หนูได้ทริคใน TikTok หนูเคยได้บางคนเคยได้สูงสุดเป็นหลักพัน แต่หนูได้แค่หลักร้อย ภายในคืนเดียว เที่ยงคืนหนูก็ดู คืนไหนหนูนอนไม่หลับหนูก็เข้าไปดู ก็เหมือนอาจารย์บอกอะค่ะว่า ก่อนที่เราจะไลฟ์อะเราก็ต้องตั้งหัวข้อก่อน แต่ถามว่า3วันนี้ได้อะไรบ้าง จากที่เรามีความ รู้พื้นฐานอยู่บ้างแล้วนะคะ3วันเนี่ย มาเพิ่มพูนได้เยอะมาก แล้วอยากฝากถึงอาจารย์เอมอะค่ะว่า อยากให้เปิดคอร์สเล่าเรื่องค่ะ story อย่างที่เพิ่งปิดไปอะค่ะ อันนั้นนะคะ จะเป็นวิธีหนึ่งที่เราสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ ค่ะ เดี๋ยวจะรอติดตามคอร์สนี้ ค่ะ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทางอาจารย์เอมนะคะ อาจารย์แม็กซ์แล้วก็อาจารย์เปรมนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ